ชานนท์ แม่ลีน่ามาเยี่ยมแม่เป็นห่วงนะขับรถจากกรุงเทพตั้งแต่ตี 1เพิ่งมาถึงเนี่ย ชานนท์ แม่ลีน่ามาเยี่ยมแม่เป็นห่วงนะขับรถจากกรุงเทพตั้งแต่ตี 1เพิ่งมาถึงเนี่ย ฉันช่วยน้อง 10,000 บาทเป็นเงินขวัญถุง เพื่อที่จะให้ชานนท์ไปทำธุรกิจต่อยอดให้เป็น100 ล้านนะลูกรักนะ
นะอันนะเลยเรียกกีฬาก่อน น้องยกมือไหว้ค่ะน้องยกมือไหว้
น้อง
ขอให้หนู หลังจากหายเจ็บป่วยออกไปแล้วก็ไปทำธุรกิจนะลูกนะรวยเป็น100 ล้านเลยลูกเงินเนี่ยเป็นเงินขวัญถุงที่แม่ลีน่าให้ลูกนะแล้วไปต่อยอดให้มันเป็น100 ล้านนะลูกนะต้องสู้
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ต้องมีกำลังใจแม่66แม่ยังสู้เลยเห็นไหม66แล้วนะเนี่ย คุณผู้ชมค่ะสำหรับท่านใดที่ต้องการบริจาคเงินนะคะให้กับชื่ออะไรนะพี่บอกเลยคุณแม่บอกคุณพ่อบอก
ชื่อลูกใช่ไหม
ลูกชายเสียเบอร์บัญชีเขาอะ
ลูกชายธนพัฒน์มุยบันค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมท่านใดที่ต้องการบริจาคให้ธนพัฒน์ หุยวันวีรบุรุษนักรบของเราผู้เสียสละเพื่อประเทศชาติปกป้องอธิปไตยของเรานะคะที่ ช่องบกเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคมที่ไปเจอเหยียบถูกสะเก็ดระเบิดที่เขมรมาวางไว้นะคะทุ่นระเบิดก็ขอเชิญทุกท่านบริจาคเข้าเบอร์บัญชีนี้เลยนะคะมาแม่อ่านให้
ก็ขอนะ
บางคนมองไม่เห็นนี่นะคะธนาคารไทยธนชาติทหารไทยธนชาตินะคะแล้วก็เบอร์บัญชีนะคะ 5132426460 ชื่อเบอร์บัญชีอะไรคะคุณพ่อ
ธนพัฒน์ หุยวัน
ธนพัฒน์หุยวัน
ค่ะ
ธนพัฒน์หุยวันส่งตรงเข้าเบอร์บัญชีน้องโดยตรงเลยนะคะเพื่อที่ว่าหลังจากน้องออกจากโรงพยาบาลแล้วน้องจะได้ไปเอาไปสร้างบ้านเพราะว่าตอนนี้สร้างบ้านให้แม่อยู่แต่ว่ายังไม่เสร็จใช่ไหมคุณแม่เห็นบอกว่าเป็นฝาบ้านใช่ไหมน้องน่ารักมากก่อนที่
ค่ะ
จะขาโดนสะเก็ดระเบิดน้องโอนเงินมาให้คุณแม่ไปสร้างบ้านเพราะฉะนั้นเราจะทำความฝันของน้องให้สำเร็จขอให้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศโอนเงินเข้าบัญชีโดยตรงของ
ค่ะ
วีรบุรุษนักรบของเรานะคะ คุณแม่ขอบคุณพี่น้องประชาชน
น้อง
ขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะ สู้ๆนะลูกรักแม่ไปก่อนนะรักนะเดี๋ยวจะปลดประจำการแล้วเหรอลูก
ครับ
กี่เดือน
เดือนพฤศวันที่ 1 พฤศจิกา
นี่อันนี้เป็นชุดทหาร
ครับ
เป็นถุงเท้าเป็นเสื้อทหารอุ้ยใส่มาไม่สวยเลย <laughs> ถุงเท้ามาให้หนูโหลนึงเลย
ครับ
ไปใส่กับคอมแบทหนาๆเลยนะแล้วเสื้อทหารเนี่ยเอาไว้ใส่ข้างในเป็นซับในไงลูก
ครับ
สุขภาพแข็งแรงปลอดภัย โชคดีลูกเธอขอให้เป็นเจ้าคนนายคนนะแล้วก็ทำธุรกิจอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะแล้วก็ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งตอนนี้สามีเธอเนี่ยคือวีรบุรุษของประชาชนทั้งประเทศภูมิใจที่มีพ่อของลูกในท้องสามีเธอเป็นคนดีมากนะเพราะว่าจิตใจดีฉันขอบคุณเธอแทนประชาชนทั้งประเทศแม่ไปแล้วนะลูก
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ